เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณภพครับคุณผู้ฟัง ภพเล่าให้ผมฟังว่า เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่เขารับงานไปดูแลเรือนพักเก่าแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาเงียบสงบของอำเภอเชียงดาว ภพเดินทางไปถึงที่นั่นในช่วงบ่ายแก่ๆของฤดูหนาว ภาพแรกที่เห็นคือกลุ่มเรือนไม้สักทรงล้านนาโบราณหลายหลัง ตั้งอยู่ลดหลั่นกันไปตามเนินเขา ถูกทิ้งไว้ให้รกร้างตามกาลเวลา หน้าที่ของภพมีเพียงแค่เข้ามาดูแลความเรียบร้อยทั่วไป ป้องกันไม่ให้มีคนนอกเข้ามา หรือเกิดเหตุไฟขึ้น เจ้าของกำชับเขาเพียงเรื่องเดียว คือห้ามขึ้นไปบนเรือนใหญ่หลังประธาน โดยเฉพาะในเวลากลางคืน เขาไม่ได้ให้เหตุผลใดๆไว้ ภพพักอยู่ในเรือนหลังเล็กที่แยกออกมาสำหรับคนดูแลโดยเฉพาะ คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ มีเพียงเสียงของป่าเขายามค่ำคืน ความเงียบที่นี่มันจับใจจนทำให้รู้สึกเหงาอยู่ลึกๆ ภพเริ่มสำรวจพื้นที่ในตอนกลางวันของอีกวัน เขาพบว่าเรือนพักแห่งนี้เคยสวยงามและรุ่งเรืองมาก่อน มีลานกว้างสำหรับจัดกิจกรรม มีทางเดินเชื่อมเรือนแต่ละหลัง แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือเรือนใหญ่หลังประธานที่ตั้งอยู่บนเนินสูงสุด มันมีชานเรือนกว้างขวางที่ยื่นออกมามองเห็นวิวทิวเขาได้ทั้งหมด ภพทำตามคำสั่ง เขาเดินดูอยู่เพียงรอบๆ ไม่ได้ย่างกรายขึ้นไป ความผิดปกติแรกเกิดขึ้นในคืนที่3ของการมาอยู่ที่นี่ ขณะที่ภพกำลังจะเข้านอน เขาก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆโชยมา เป็นกลิ่นของดอกลีลาวดีที่หอมเย็นๆ เหมือนเพิ่งเด็ดมาใหม่ๆ แต่บริเวณรอบเรือนพักของเขาไม่มีต้นลีลาวดีอยู่เลยสักต้น เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นเพียงความมืดมิดของราตรี กลิ่นนั้นลอยวนอยู่ในห้องพักสักพักใหญ่ ก่อนจะค่อยๆจางหายไป ภพพยายามไม่คิดอะไรมาก อาจเป็นกลิ่นที่ลอยมาตามลม คืนต่อมา ภพได้ยินเสียงบางอย่างแววมาจากทางเรือนใหญ่ เป็นเสียงเหมือนเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายของทางเหนือ เสียงนั้นดังแผ่วเบาและขาดห้วง เหมือนคนกำลังหัดเล่น ภพเดินออกมาดูที่หน้าเรือนพักของเขา แต่เสียงนั้นก็เงียบไป เหลือทิ้งไว้เพียงความสงสัยที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เช้าวันรุ่งขึ้น ภพตัดสินใจเดินขึ้นไปดูใกล้ๆเรือนใหญ่หลังนั้น เขายังคงไม่ก้าวขึ้นไปบนเรือน แต่เดินสำรวจอยู่ตรงบันไดทางขึ้น แล้วเขาก็พบกับบางสิ่งที่ต้องแปลกใจ ที่ขั้นบันไดขั้นบนสุด มีดอกลีลาวดี สีขาวนวลหนึ่งดอกวางอยู่ กลีบดอกยังสดใหม่ เหมือนมีคนเพิ่งนำมาวางไว้ไม่นาน พบรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว แต่เขาก็ยังไม่กล้าพอที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง กลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นคนขี้ขลาดและไม่อยากทำงานต่อ เขาเลือกที่จะเก็บความสงสัยนั้นไว้กับตัวเอง หลายคืนต่อมา เหตุการณ์ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะกลับสู่ภาวะปกติ ไม่มีกลิ่นดอกไม้ ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีอะไรมารบกวนอีก จนพบเริ่มจะคิดว่าบางทีเขาอาจจะแค่หูแว่วไปเอง แต่แล้วในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงคืนหนึ่ง พบตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะนอนไม่หลับ เขารู้สึกกระสับกระส่าย เขาจึงเดินออกมาสูดอากาศที่นอกชานเรือนพัก แสงจันทร์คืนนั้นสว่างไสว อาบไหลไปทั่วทั้งหุบเขา ทำให้มองเห็นกลุ่มเรือนไม้ที่ตั้งอยู่อย่างเงียบงันได้อย่างชัดเจน และวินาทีนั้นเองที่สายตาของพบเหลือบไปเห็นบางอย่าง บนชานเรือนกว้างของเรือนใหญ่หลังประธาน มีร่างของใครคนหนึ่งยืนอยู่ เป็นร่างของผู้หญิงที่สวมชุดพื้นเมืองแบบล้านนาโบราณ เธอยืนหันหลังให้เขามองออกไปยังทิวเขาที่อยู่เบื้องหน้า ผมยาวสลวยของเธอสะท้อนกับแสงจันทร์เป็นเงางาม พบยืนตัวแข็งทื่อ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา เขาอยากจะวิ่งหนี แต่ขาทั้งสองข้างกลับก้าวไม่ออก ร่างของผู้หญิงคนนั้นยืนนิ่งอยู่เนิ่นนาน ราวกับเป็นรูปปั้น แล้วเธอก็เริ่มขยับตัวอย่างช้าๆ ไม่ใช่การเดิน แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่อ่อนช้อยงดงาม เธอเริ่มร่ายรำไปตามท่วงทำนองที่ไร้เสียง ท่าทางการฟ้อนรำของเธอดูเศร้าสร้อยระเดียวดาย ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ข้างใน พบจ้องมองภาพนั้นราวกับต้องมนต์สะกด เขาทั้งกลัวและทั้งรู้สึกสงสารในเวลาเดียวกัน หญิงสาวร่ายรำอยู่เช่นนั้นนานหลายนาที โดยที่ไม่เคยหันหน้ากลับมามองทางเขาเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าในโลกของเธอมีเพียงแค่ตัวเธอกับแสงจันทร์เท่านั้น แล้วร่างของเธอก็ค่อยๆโปร่งแสงขึ้นทีละน้อย ก่อนจะเลือนหายไปกับความว่างเปล่าบนชานเรือนนั้น พบทรุดตัวลงนั่งกับพื้น เขารู้สึกหมดแรงไปทั้งตัว เขาแน่ใจแล้วว่าสิ่งที่เขาเจอไม่ใช่คนอย่างแน่นอน คืนนั้นพบไม่ได้นอนอีกเลย เขานั่งรอจนฟ้าสางด้วยความหวาดผวา วันต่อมาพบตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาจากเขา เขาแวะที่ตลาดเล็กๆ ในหมู่บ้านด้านล่างเพื่อหาซื้อของ และได้ลองพูดคุยกับแม่ค้าสูงวัยคนหนึ่ง เขาเริ่มจากการถามถึงประวัติของเรือนพักร้างแห่งนั้น สีหน้าของแม่ค้าดูสลดลงเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำถามของเขา
ยายเล่าว่า เรือนพักนั่นเคยเป็นของคหบดีเก่าแก่คนหนึ่ง คหบดีมีลูกสาวคนเดียวที่ทั้งสวยและรำเก่งมาก เธอมีคนรักอยู่แล้ว แต่กลับถูกพ่อบังคับให้แต่งงานกับชายอื่น เพื่อเหตุผลทางธุรกิจของครอบครัว หญิงสาวเสียใจอย่างหนัก เธอพยายามขอร้องพ่อของเธอ แต่ก็ไม่เป็นผล การแต่งงานยังคงถูกกำหนดให้มีขึ้น ในคืนก่อนวันแต่งงาน1วัน หญิงสาวก็ได้หายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าเธอหนีไป หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แต่ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าเธอได้จบชีวิตตัวเองลงในป่าหลังเรือนพักที่เธอรักและผูกพัน ตั้งแต่นั้นมาก็มักจะมีคนเห็นร่างของเธอออกมาฟ้อนรำบนชานเรือนใหญ่ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เหมือนกับว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่กับสิ่งที่เธอรัก พบกลับมาที่เรือนพักด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป จากความกลัวกลายเป็นความเห็นใจและสงสาร เขารู้สึกว่าวิญญาณดวงนั้นไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใคร เธอเพียงแค่ยังยึดติดอยู่กับอดีตที่น่าเศร้าของตัวเอง คืนนั้นพบตัดสินใจทำบางอย่าง เขาเดินขึ้นไปที่บันไดทางขึ้นเรือนใหญ่ วางดอกไม้ป่าที่เขาเก็บมา พนมมือไหว้ และพูดออกไปเบาๆว่า เขาเข้าใจและรับรู้ถึงความทุกข์ของเธอ เขาขอให้เธอไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่าได้วนเวียนอยู่ที่นี่อีกเลย คืนนั้นทุกอย่างเงียบสงบ ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น พบคิดว่าบางทีคำขอของเขาอาจจะสำเร็จผล เวลาผ่านไปอีกหลายสัปดาห์ พบก็ยังคงทำงานดูแลที่นี่ต่อไป เรื่องราวของผู้หญิงคนนั้นเริ่มจะเลือนลางไปจากความทรงจำ จนกระทั่งคืนหนึ่ง พบต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกว่าบรรยากาศในห้องมันเย็นยะเยือกผิดปกติ ทั้งที่เขาปิดหน้าต่างทุกบานสนิทแล้ว กลิ่นดอกลีลาวดีที่คุ้นเคยกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลิ่นมันรุนแรงและชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา พบค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น ร่างของผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อยู่บนชานเรือนใหญ่อีกต่อไป แต่เธอยืนอยู่ที่มุมหนึ่งภายในห้องพักของเขา เธอยืนนิ่งสงบในความมืด จ้องมองมาที่พบซึ่งนอนอยู่บนเตียง ครั้งนี้พบเห็นใบหน้าของเธอชัดเจนเป็นครั้งแรก เป็นใบหน้าที่งดงามแต่ซีดเสียวไร้สีเลือด ดวงตาของเธอดำสนิทและว่างเปล่า แต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้า ภพอยากจะร้องตะโกน แต่เสียงของเขากลับหายไปในลำคอ ร่างกายของเขาขยับไม่ได้ ราวกับถูกอำนาจบางอย่างกดทับไว้ หญิงสาวในชุดล้านนา ค่อยๆก้าวเข้ามาหาเขาอย่างเชื่องช้า ทุกย่างก้าวของเธอนั้นเงียบกริบ ไร้เสียงใดๆ
เธอมาหยุดยืนอยู่ที่ข้างเตียงของภพ ก้มหน้าลงมองเขาด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ภพได้แต่หลับตาปี๋ ภาวนาให้เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นแค่ฝันร้าย เขารู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แผ่ออกมาจากร่างกายของเธอ แล้วเขาก็รู้สึกถึงสัมผัสที่นุ่มนวลและเย็นเฉียบบนหน้าผาก เป็นสัมผัสจากฝ่ามือของเธอที่วางทาบลงมา ไม่มีแรงกด ไม่มีความรู้สึกคุกคาม มีเพียงความเย็นและความเศร้าที่ส่งมาเท่านั้น หญิงสาววางมือบนหน้าผากของภพอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเธอก็ค่อยๆชักมือกลับ ภพกลั้นใจลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขาเห็นหยดน้ำตาใสๆไหลออกมาจากดวงตาที่ว่างเปล่าคู่นั้น มันเป็นภาพที่ทั้งน่ากลัวและน่าสงสารในเวลาเดียวกัน เธอไม่ได้ทำอะไรเขาต่อ ร่างของเธอค่อยๆเดินถอยหลังกลับไปที่มุมห้อง ก่อนจะจางหายไปอย่างช้าๆ พร้อมกับกลิ่นดอกลีลาวดี ทันทีที่ร่างนั้นหายไป ร่างกายของภพก็กลับมาขยับได้อีกครั้ง เขารีบลุกขึ้นนั่ง หอบหายใจอย่างหนัก เหงื่อกาฬแตกพลั่กไปทั่วทั้งตัว เขารู้ตัวทันทีว่าเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้อีกแล้ว การปรากฏตัวในห้องครั้งนี้ มันคือการสื่อสารที่ชัดเจน อาจจะเป็นการขอบคุณ หรืออาจจะเป็นการบอกลา หรือบางทีอาจจะเป็นการเตือนว่าอย่าล้ำเส้นไปมากกว่านี้ ภพไม่ต้องการจะค้นหาคำตอบอีกต่อไป เขารอจนฟ้าสาง เก็บข้าวของที่จำเป็นที่สุด ทิ้งทุกอย่างที่เหลือเอาไว้เบื้องหลัง เขาวางดอกไม้ไหว้ลาเป็นครั้งสุดท้ายที่หน้าเรือนใหญ่ แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาจากหุบเขาแห่งนั้น โดยไม่หันกลับไปมอง ภพโทรไปลาออกจากงานในวันเดียวกันนั้น เขาไม่ได้เล่าเรื่องจริงทั้งหมด บอกเพียงแค่ว่ามีธุระด่วนทางบ้าน เขาไม่เคยกลับไปที่เชียงดาวอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้น แต่ภาพของหญิงสาวที่ฟ้อนรำอยู่กลางแสงจันทร์ และภาพของดวงตาที่เศร้าสร้อยคู่นั้น ยังคงติดอยู่ในใจของเขา เขาไม่รู้ว่าป่านนี้ดวงวิญญาณของเธอยังคงอยู่ที่นั่นหรือไม่ ยังคงออกมาฟ้อนรำในคืนพระจันทร์เต็มดวงอยู่หรือเปล่า เรื่องนี้ทำให้ภพเชื่ออย่างสนิทใจว่า บางสถานที่ก็มีเรื่องราวและจิตวิญญาณบางอย่างผูกพันอยู่ วิญญาณที่ไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใคร แต่ก็ไม่ต้องการให้ใครเข้ามารบกวนความสงบของพวกเขาเช่นกัน
บางทีการปล่อยให้สถานที่บางแห่งอยู่อย่างเงียบๆ อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ พบเล่าว่า ทุกวันนี้เวลาที่เขาได้กลิ่นดอกลีลาวดี เขาก็จะนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เรือนพักแห่งนั้นเสมอ มันเป็นความทรงจำที่ทั้งสวยงาม และน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน เรื่องเล่าของภพสอนให้เรารู้ว่า ความน่ากลัวไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบที่น่าเกลียดน่ากลัวเสมอไป บางครั้งความน่ากลัวที่สุดอาจจะมาในรูปแบบที่งดงาม แต่แฝงไปด้วยความเศร้าและความโดดเดี่ยวที่จับขั้วหัวใจ เหมือนกับการร่ายรำที่ไร้เสียงของผู้หญิงคนนั้น ที่ยังคงฟ้อนรำซ้ำแล้วซ้ำเล่าในอดีตของตัวเอง เรื่องราวของเรือนพักร้างแห่งนี้อาจจะมีอยู่จริงในที่ใดที่หนึ่ง รอคอยให้นักเดินทางที่หลงเข้าไปได้สัมผัส แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีได้กลับออกมาเล่าเรื่องราว เหมือนอย่างที่คุณพบได้เจอมาสำหรับบางคนนั่นอาจจะเป็นการเดินทางเที่ยวสุดท้ายที่พวกเขาได้จับจ้องมองการร่ายรำนั้นไปตลอดกาล การให้เกียรติสถานที่และเรื่องราวที่ผ่านมา จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราทุกคนไม่ควรมองข้าม เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ภายใต้ความเงียบสงบนั้น มีดวงตาคู่ไหนกำลังจ้องมองเราอยู่ พบทิ้งท้ายกับผมไว้ว่า เขายังคงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นอยู่เสมอ เขาหวังเพียงเล็กๆว่า สักวันหนึ่ง เธอจะได้หลุดพ้นจากบ่วงแห่งความทุกข์นั้น และได้เดินทางไปสู่ภพภูมิที่เธอจะได้พบกับความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องกลับมาร่ายรำอย่างเดียวดายบนชานเรือนร้างอีกต่อไป ผมเองก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันครับ หวังว่าเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังของเธอจะได้ปิดฉากลงอย่างสงบเสียที และเรือนพักร้างแห่งนั้นจะกลับคืนสู่ความว่างเปล่าอย่างแท้จริง ไม่มีเสียงดนตรีที่แววหวาน ไม่มีกลิ่นดอกไม้ที่หอมเศร้า และไม่มีร่างของใครที่ฟ้อนรำอยู่กลางแสงจันทร์ เหลือทิ้งไว้เพียงตำนานเล่าขานสืบต่อไป ให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นณเรือนรำลวงตาแห่งนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณภพครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ